ต่อไปนะครับคลิปสุดท้ายนะครับ เป็นการทดสอบนะครับ ลูกนี้นะครับคือลูก หนึ่ง จี นะครับผมก็จะยกขาวกับแดงเนี่ยไปเป็นตัวกำหนด สองลูกนะครับให้แทงให้ดูทั้งหมดสามโต๊ะ โต๊ะนี้โต๊ะนู้นแล้วก็โต๊ะข้างในห้องวีนะครับสามโต๊ะนี้ เป็นผ้าชนิดเดียวกัน แบบเดียวกันหมดทุกอย่าง แต่ที่จะแตกต่างกันคือหนึ่งคือการรีดที่สม่ำเสมอไม่เท่ากัน แล้วก็อายุการใช้งานแตกต่างกันนะครับเราก็จะลองดูว่าลูกเดียวกันในการไซส์ จะมีการแทงแล้วเหมือนกันหรือเปล่านะครับอันนี้ผมจะตั้งขาวไว้อยู่ระหว่างเหลืองน้ำตาลนะครับแดงตั้งจุดดับ ลูกเหลืองเนี่ยจะตรงแนวกับแดงกับขาวนะครับขาวเนี่ย ลูกต่อไปเนี่ยเหลืองกับเขียวก็จะห่างกันประมาณหนึ่งช็อคก้อนหนึ่งช็อคนะครับวางตำแหน่งไว้แล้วผมก็จะไซส์ดูนะครับว่า เวลาที่เขาวิ่ง จะ เป็นยังไงบ้างนะครับเวลาที่เราไซส์นะครับ ผมจะแทงที่จุด follow นะครับก็คือเหนือกลางลูกหนึ่งหัวกิวแล้วก็ไซส์ด้านขวานะครับเดี๋ยวจะแทงน้ำหนักใกล้เคียงกันให้ได้มากที่สุดนะครับก็จะลองดูนะครับว่าแดงนี้จะกระทบ ที่ตรงไหนนะครับผมก็จะเล็งเต็มลูกก่อน เต็มลูกตรงนี้นะครับแล้วผมก็จะไซส์ด้านขวา นะครับแล้วออกไป ตอนนี้นะครับ ลูกขาว กระทบแดงแล้วแดงไปชนน้ำเงิน นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอีกโต๊ะหนึ่ง นะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปอีก ลูกหนึ่ง เมื่อกี้ลูกแดงอ่าแคนนอนน้ำเงินนะครับผมจะทำทุกอย่างให้เหมือนกันนะครับเท่าเหลี่ยมเหมือนกันทุกอย่าง นะครับ follow เหมือนกัน นะครับ ลูกนี้ แคนนอนเขียว นะครับ เดี๋ยวเข้าไปในห้องวีนครับตามเลยครับ แดงออก เอาแดงออกแดงออก นะครับแทงเหมือนเดิม นะครับ โทษครับ แล้วก็ซ้ายขวานะครับ ครับ สังเกตได้ว่า นะครับ โต๊ะนี้ กับโต๊ะนี้ชนเขียว โต๊ะข้างหน้านู้นนะครับ ชนน้ำเงิน นะครับชนน้ำเงิน เพราะว่า ผ้านี้ ไม่ค่อยได้เล่นอยู่ในห้องวีขนหนามากนะครับ ผ้าที่สองก็ขนหนาเหมือนกัน นะครับแต่ผ้าข้างนอกเนี่ย เล่นเยอะเล่นบ่อยนะครับมีการรีด ยินนี่วางเลยครับ เดี๋ยวเรานะครับมาอธิบายกันฟังว่า วางได้เลยวางได้เลย เหตุผลที่ผมพูดตั้งแต่ข้างต้นว่า ทำไมเราถึงต้อง ลองโต๊ะก่อนทุกครั้งนะครับ ท่านจำไว้ขึ้นใจว่าเวลาที่ท่านไปเล่น ทางไหนก็แล้วแต่ เวลาที่ท่านไปเล่นทางไหนก็แล้วแต่นะครับฝากไว้ว่า ให้ท่านลองแทง side ดูไม่ว่าจะเป็น follow side กลางลูก side stun side stop side screw side นะครับเพื่อปรับหน้าไม้คิวของตัวเอง เป็นไปไม่ได้ครับที่ท่านใช้คิวของท่าน นะครับ ต่อให้ท่านหิ้วลูกสนุกท่านไปเลยนะครับยังไงท่านไปแทง โต๊ะรีดกับไม่รีดเหลี่ยมก็คนละเหลี่ยมครับ เพราะว่าการเล่นสนุกเกอร์ต้องมีการ side ครับถ้าไม่ side ท่านก็ไม่เก่งครับ นะครับการเล่นสนุกเกอร์ต้องมีการ side side เพื่อหลบหลีก นะครับต้องเพื่อหลบหลีก ทาง นะครับเพื่อสร้างทางขาวนะครับฝากไว้ให้ท่านดูนะครับว่า เขาเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้น นี่คือรูปแบบนะครับในการฝึกฝน ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ